สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปด Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคย คลิปวันนี้นะคะก็เป็นคลิปสุดท้ายที่จะได้มาทำการแกะกล่องในปีนี้นะคะ ซึ่งก็ได้มาเป็นของ Chanel นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ Holiday Packaging มาชอบมากแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลย วันนี้ก็มาเต็มยศเลยนะคะ เครื่องประดับเยอะแยะมากเลยนะคะ ต่างหูของ Christian Dior นะคะ choker ของ Christian Dior แล้วก็ เข็มกลัดของ Chanel นะคะ มีอะไรก็ขนมาใส่นะคะ คือจริงๆก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ส่วนมากก็อย่างถ้าทำวิดีโอเนี่ยก็จะขนออกมาใส่นะคะ เพราะมันเป็นโอกาสของเรานะคะ โอเคค่ะ มาแกะกันเลยนะ อ่ะเริ่มจากนี่แล้วกัน ชิ้นนี้นะคะก็มีที่มาที่ไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะว่าตัวเองเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำการแกะกล่อง กระเป๋า Like a Violet สีดำนะคะ ชิ้นนั้นเนี่ยได้ทำการส่งกลับไปนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ ปัญหาก็คือตรงสายเขานะคะ จะทวิตนะคะ จะ เขาเรียกไงมันหมุนมันเบี้ยวอยู่เรื่อยเลยนะคะ เวลาหยิบจับมาใช้เนี่ยก็จะต้องแบบมานั่งคลี่สายนะคะ ให้มัน ตรงๆนะคะ ซึ่งคิดว่าเราจ่ายไปราคา สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ปอนด์ต้องมานั่งมีปัญหาแบบนี้กับสายก็ไม่โอเค ก็เลยได้ติดต่อ เอส เอ ไปนะคะ ก็ได้ทำการส่งกลับ แล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้มานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าได้ชิ้นไหน ขออนุญาตว่างนะคะ จะได้แกะถนัด จริงๆรุ่นกระเป๋า Like a Violet นะคะ เขาก็เป็นกระเป๋าที่สวยงามนะคะ อย่างที่บอกคือ เอส เอ ก็ถามอยู่นะว่า ยูจะเปลี่ยนเป็นใบใหม่ไหม ในความรู้สึกก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ กับ ตัวที่ได้มาก็เลยขอเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ไปเลยนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้นะคะ ได้มาเป็นถุงผ้า แบบนี้นะคะ นิ่มมากเป็นแบบกำมะหยี่สวยงามมาก โอ้ my god ตัวจริงสวยมากเพื่อนๆ เอ๊ะอันนี้คือด้านหลัง ด้านหน้า พอจะทายออกหรือยังคะว่าได้รุ่นไหนมา โอเค เดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่ง เอส เอ ห่อมาดีมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างก่อน ตัวนี้ก็เป็น File Care Tip by Chanel นะคะ วิธีการใช้แล้วก็วิธีการดูแลกระเป๋า ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคู่มือ แล้วก็ ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้คือต้องได้มานะ และตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ certificate นะคะ ที่เราซื้อใครที่ซื้อคลาสสิกก็จะได้ตัวนี้นะคะ ก็จะปั๊มวันเดือนปีนะคะ ก็ไม่ได้ปั๊มนะคะ เขียนวันเดือนปีนะคะ number หรือว่า serial ของกระเป๋า แล้วก็สาขาที่ตัวเองซื้อนะคะ ตัวนี้ต้องได้นะคะ โอเคทะเดน <laughs> ได้มาเป็น คลาสสิกในไซส์ small นะคะ และสีที่ได้มานะคะ อ่ามันเป็นสีเขียวเข้มนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดูดีๆ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสี turquoise นะคะ ซึ่งสี turquoise นี้ก็จะมี การแบบ คือถ้ามองจากไฟเนี่ย อันนี้คือใช้ไฟช่วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแสงธรรมชาติเขาจะมีความเป็นเขียว แต่ถ้าโดนแสงไฟจ้าๆเนี่ยเขาจะมีความเป็นสีฟ้า เขาก็จะมีความแบบ อมเขียวอมฟ้า แล้วก็มีความแบบอมเทาด้วยนะคะ เป็นสีที่สวยงามมาก เห็นใน ไอ จี นะคะ ก็เลยก๊อปรูปเนี่ย ส่งไปให้ เอส เอ นะคะ เขาก็หามาได้นะคะ ก็เป็นอ่า สี seasonal นะคะ แบบตื่นเต้นมากเพื่อนๆ ก็มาในหนังนะคะคาเวียนะคะ แล้วก็อะไหล่สีทองอ่อน แต่ถ้ามองไกลๆนี่ก็เหมือนแบบสีเงินนะคะ เป็นอะไหล่สีแชมเปญนั่นเอง สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ย หนังของเขานะคะก็จะมีความแบบ มีความเงานิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็น iridescent นะ คือลักษณะหนังเขาจะมีความเงา แบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังก็จะมีช่อง pocket หนึ่งช่องนะคะ ก็ใส่มือถือไม่ได้นะ เพราะว่าช่องมันแคบมาก ก็อย่างที่เคยบอกหลายๆคนนะ ถ้าช่องนี้ก็จะใส่เป็นพวก การ์ดต่างๆนะคะ หยิบจับออกมาใช้ง่ายหรือว่าธนบัตรประมาณนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านบนนะคะ ก็จะมีช่อง เนี่ยนะคะ ใส่โซ่ตัวนี้นะคะ ฝั่งละสองด้านบนนะคะ ปึ๊บ เปิดออกมานะคะ ตัวนี้เขาก็เป็น double flap นะคะเพื่อนๆ เวลาเปิดเนี่ยหนังมันก็จะมีความแบบ เป็นรอยอยู่นะ เนี่ยเวลาเปิดอู้หนังเป็นรอยเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ปึ๊บ โอเค ผ้าออกก่อนนะคะ โอเค มาดูด้านในนะคะ ด้านในก็เหมือนคลาสสิกเก้านิ้วโดยทั่วๆไปก็จะมีช่องซิปช่องนี้นะคะ เขาไม่ลึกนะ มีความลึกอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วได้ ใส่อะไรไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือ ทำมาเพื่อความกิ๊บเก๋นะคะ อย่างอะไหล่ของเขาเนี่ยก็ทำมาเป็นอะไหล่สีของกระเป๋าเลยนะคะ ตัวซิปเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีช่อง flap แล้วก็โลโก้แบรนด์ ซี ซี ของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดุมแป๊กนะคะ เนี่ย ส่วนมากก็คงไม่มีใครที่จะติดกระดุมนะคะ แต่ว่าถ้าจะติดกระดุม เอส เอ แนะนำว่าจะต้องใส่ของให้เต็มค่อย ปิดกระดุมแป๊กนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีช่องหนึ่งช่องด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็ช่องโล่งๆหนึ่งช่องข้างในนี้ก็ทำจากหนังหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ หรือว่าสี turquoise นั่นเอง แล้วก็จะมี ช่องเนี่ยสองช่องข้างๆ แล้วก็ช่องกลางตรงนี้ก็เหมือนแบบเอาไว้ใส่ลิปสติกนะคะ หรือว่า ใส่อะไรที่ไม่แบบ ใหญ่มากนะคะ มาดูซิว่า made in ที่ไหนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ made in France Chanel made in France นะคะ นี่ ตอนที่อ่า เอส เอ ได้ใบนี้มานะคะ นางก็โทรมาบอกด้วยความดีใจว่ากระเป๋าอะมาถึงที่ที่ร้านแล้วนะคะ คือสวยมาก เวลาใช้เนี่ย นางก็เลยบอกว่า ยูจะต้องไม่ใส่กับกางเกงยีนหรือว่าชุดสีดำ เพราะโอกาสที่จะดูดสีเนี่ยเป็นไปได้เยอะมากนะคะ พยายามใส่สีอ่อนๆ เพราะว่าสีของกระเป๋าเนี่ยเป็นสีค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียวนะคะ อันนั้นก็คือ <laughs> การใช้งานของเขานะคะ คือสีที่ safe ที่สุดเลยเนี่ย สำหรับใครที่ซื้อใบแรกนะคะ ก็คือสีดำนะคะ คือดูสีนี่ไม่มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าพวกสีอ่อนๆเนี่ย สามารถดูสีนะคะ ถ้าใส่กับพวกกางเกงยีนดังนั้นนะคะ เวลาใช้งานก็ต้องระวังเนาะ โอเค ด้านในนะคะ เราก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะ เนี่ย สวยมากนะคะ เพื่อนๆต้องยอมรับเลยนะคะ แล้วก็ สีของกระเป๋านะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีเขียวเข้ม แต่ว่า มันจะมองเห็นเป็นสีฟ้านะคะ สีเทา แล้วก็เป็นสี turquoise นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับแสงของเราด้วยนะคะ แต่โดยรวมนะคะ ตัวเองชอบชอบมากเลยนะคะ คือตัวเองเป็นคนเกิดวันพุธ ก็เลยอยากได้กระเป๋าสีเขียวเพื่อมา ประประดับบารมีนะคะเอ่อซึ่งส่วนมากอ่ะในคอลเลกชันเนี่ยจะมีสีดำซะส่วนมากนะคะ แล้วก็มีสี silver เนี่ยแค่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็มามีสีเขียวเพิ่มนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องราคานะคะ ขออนุญาตวางกล่องแป๊บหนึ่ง ทาง ก่อนที่จะทำวิดีโอนะคะ ทำกล่องมันล้มลงไปตรงมุมมันบุ๋มนะคะ แบบรู้สึกเสียใจมากนะคะ ในเรื่องของราคานะคะเพื่อนๆ เอาราคาประเทศไทยก่อนนะคะ ดูที่เว็บไซต์แล้วอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้โห แพงมากนะคะเพื่อนๆ ส่วนราคาที่อังกฤษนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ราคาอยู่ที่หกพันนะคะสองร้อยสิบปอนด์ราคาสูงมาก ปีหนึ่งขึ้นที สามสี่ รอบนะคะ ซึ่ง ใครที่คิดกำลังจะซื้ออยู่นะ อย่าช้าต้องรีบตัดสินใจ ซึ่งกระเป๋าเอ่อคลาสสิกของ Chanel เนี่ย มันมันมันเหมาะ แก่การซื้อเพื่อการลงทุนนะคะ เพราะว่าซื้อมายังไงก็ไม่ขาดทุน ซื้อแล้วนะคะ ราคาก็ขึ้น ถึงเราใช้เราก็ยังขายไม่ขาดทุนได้กำไรอีกต่างหากนะคะ ดังนั้นน่ะไม่ต้องคิดช้านะคะ ในส่วนของไซส์นะคะ รุ่นนี้เขาก็มีทั้งไซส์ small นะคะ ก็คือ เก้า นิ้ว medium สิบ แล้วก็จัมโบ้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยจะชอบไซส์ small มากกว่า ถึงจะให้ซื้ออยู่กี่รอบนะคะ ก็จะเลือกซื้อ small เอาที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ใช่ซื้อเพราะว่า ตลาดหรือว่าความฮิตอะไรแบบนี้นะคะ โอเค สายของเขานะคะก็มาในลักษณะ สายโซ่คู่แบบนี้ ซึ่งสายเขาก็จะเป็นสายโซ่ร้อยหนังนะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็สามารถนะคะสะพาย อย่างที่บอกนะสะพายสายคู่สายเดี่ยวได้นะสะพายไหล่แล้วก็ cross body โอเค เดี๋ยวจะสะพายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะนางแบบสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ อึ๊บ ขออนุญาต เลื่อนเก้าอี้ นางสาวไทยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสะพายสายคู่นะคะสะพายไหล่แบบนี้ โอ้ว้าวมันสวยมากเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็มาสะพายไหล่สายเดี่ยวกัน สะพายไหล่สายเดี่ยวก็จะตกประมาณนี้ คนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยมันเลิศมากนะคะ ขนาดของสายนะคะ เดี๋ยวมาดู cross body กันบ้างนะคะ เดี๋ยว ดึงใหม่ดึงใหม่ cross body Cross body ก็จะรู้สึกเต๋อๆนิดนึงนะคะ อ่าจะประมาณนี้ ส่วนตัวถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้เต๋อไม่ได้เด๋ออะไรมากนะคะ ก็มาด้านหน้าจะประมาณนี้ สวยมากแม่ คิดว่าเลือกสีไม่ผิดนะคะ ตอน เอส เอ ถ่ายรูปมา มันออกมาเป็นสีฟ้า คิดในใจว่า เอส เอ เอามาให้ผิดสีหรือเปล่านะคะ แต่ก็เลยคิดว่าคอยคอยดู ส่วนตัวก็คิดอยู่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับแสงนะคะ อันนี้ดูใกล้ๆนะคะ สวยเลิศ สะพายข้างอีกรอบหนึ่ง <laughs> กางเกงเอวสูงมาก อันนี้นะคะสะพายข้าง สายก็สวยสวยนี่นะ ด้านหลัง โอ้ยแบบ ตัดสินใจไม่ผิดเลยเพื่อนๆ เสียวอยู่เหมือนกันนะเวลาสั่งสีที่มันไม่ใช่สีดำนะคะ นี่ โอเคค่ะ คลิปแกะกล่องกระเป๋าของ Chanel นะคะ รุ่นคลาสสิก ไซส์เก้านิ้วนะคะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย